เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่น้องเกษตรกร พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ มาอัปเดตกันใครบ้าง สาม กลุ่มรับเงินโอนเข้าบัญชี หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทในวันที่ สิบ มกราคมนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โอนเงินนะคะข่าวดีสำหรับ สาม กลุ่ม รับโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมกัน สิบ มกราคมนี้ มาดูกันว่า หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท จะเป็นของกลุ่มไหนบ้างนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ สิบ มกราคมจะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับ สาม กลุ่มสำหรับงวดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วย หนึ่ง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ สอง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จ่ายตามขั้นบันได และ สาม เบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ มาดูรายละเอียดกันสำหรับเดือนมกราคมนะคะ ไปที่ หนึ่ง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตรสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ โดยกิจการเด็กและเยาวชนแจ้งโอนเงินประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกร้อย บาท ธนาคารจะโอนเข้าบัญชีให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ในวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สอง เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สวัสดิการดีๆ ช่วยเหลือสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพให้กับผู้สูงอายุ โดยจำนวนเงินตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ และท้ายสุด สาม นะคะ เบี้ยผู้พิการ กลุ่มผู้พิการจะได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับเงินเบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งจากเดิม แปดร้อย บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีทุกเดือนนะคะ ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยพิการ โอนเข้าบัญชี แปดร้อย บาท และใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเบี้ยผู้พิการพิเศษอีก สองร้อย บาท โดยจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะคะ อัปเดตล่าสุด สาม กลุ่มใครบ้างนะคะ ที่จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีสูงสุด หนึ่งพัน บาทในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ